สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเซลบัวตองค่ะ
เซลปุ๊กค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอ BYD Dolphin ให้ฟังทั้งสองรุ่นกันค่ะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Standard นะคะ รุ่น Standard จะให้กำลังแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 44.9 กิโลวัตต์ค่ะ มาพร้อมกับกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ และยังให้พละกำลังแรงม้าอยู่สูงสุดถึง 94 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 180 นิวตันเมตรค่ะ ในการชาร์จ 100%ของเราในรุ่นนี้จะวิ่งได้ทั้งหมดอยู่ 410 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ
ส่วน BYD Dolphin Extended Range นะคะ ให้ขนาดแบตเตอรี่ใหญ่ถึง 60.48 กิโลวัตต์อาวค่ะ และกำลังมอเตอร์ไฟฟ้า 160 กิโลวัตต์อาวค่ะ มอบพละกำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรค่ะ ชาร์จเต็ม 100%วิ่งได้ระยะไกลสุด 490 กิโลเมตรค่ะ เชิญมาชมและทดลองขับกันได้ที่ BYD เจียงอุดรธานีสาขาหนองสำโรงค่ะ สวัสดีค่ะ